สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องนึงคือ คือเรื่องอีกประเด็นหนึ่งของคือความร้ายแรงของ ความดันโลหิตสูงพวกนี้เกิดให้ก่อให้เกิดปัญหาร้ายแรงยังไง นะครับ นอกจาก นอกจากแทรกซ้อนจากความดันสูงทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจแล้วเนี่ย ยังทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมด้วย นะครับ เพราะว่าในคนที่มีความดันสูง <coughs> มีงานวิจัยในสหรัฐอเมริกาเป็นความดันสูง <coughs> ตั้งแต่อายุน้อยๆเช่น สามสิบสี่สิบ ปีขึ้น ประมาณนี้คือเริ่มเป็นตั้งแต่ป่วยตั้งแต่อายุ สามสิบสี่สิบ ถ้าเราไม่รีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆปล่อยทิ้งไว้หรือว่ามารักษาช้าไปหน่อย พออายุมากก็จะมีแทรกซ้อนได้ ถ้าทิ้งไว้ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วพออายุ เจ็ดสิบ หรือว่า หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ พวกนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมีแทรกซ้อนที่ต้องระวังก็คือ โรคสมองเสื่อม นะครับพอติดตามงานวิจัยไปเนี่ยคนที่อายุ สามสิบสี่สิบ ปีที่ไม่ได้รับการรักษาความดันสูงพออายุมาก ก็จะป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมจำนวนมาก นะครับโดยเฉพาะอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปีขึ้นไปแล้ว มันเกิดโรคสมองเสื่อม โดยเฉพาะสมองส่วนหน้านี่ถ้าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ จะเห็นสมองส่วนหน้าฝ่อ สมองส่วนที่เป็นทัดดอกไม้ก็ฝ่อ นะครับ แล้วก็ ช่องในน้ำไขสันหลัง นะครับ บริเวณ ที่อยู่ในเนื้อสมองพวกนี้มันจะโตขึ้น <coughs> นะครับ จะเห็นโตขึ้นแล้วก็สมองก็แฟบ เล็กลง เกิดเป็นสมองเสื่อมความจำความคิดอ่านเสียหมด พฤติกรรมก็ผิดปกติมีการสับสน นะครับหลงลืม นะครับ ทำให้เป็นภาระไม่สามารถทำงานได้แล้ว เป็นคนป่วยบางคนถ้าเป็นรุนแรงมากอาจจะป่วยติดเตียงไปเลย เป็นภาระให้ลูกหลาน นะครับ และที่ <coughs> เวลาเราประเมินคนที่เป็น โรคสมองเสื่อมพวกนี้เวลาหลงลืมที่ที่ ตรวจง่ายๆก็คือ คนที่ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมถ้าหลงหลงลืมลืมเขาจะถามซ้ำๆซักๆเช่นเราพูดบอกเขาแล้ว สักพักหนึ่ง พอพูดเรื่องเดิมก็คนไข้ก็จะถามอีกเรื่องเดิมอีก เช่น บอกกินข้าวแล้ว พอปาไปสักพัก ยี่สิบนะสิบห้ายี่สิบก็ถามอีกกินข้าวหรือยังอะไรพวกนี้ถามซ้ำถามซากๆอยู่แบบนี้ พวกนี้ต้องสงสัยแล้วจะเป็นสมองเสื่อมแล้ว คือจำเหตุการณ์ไม่ได้ปัจจุบันนะครับระยะสั้นอะไรพวกนี้ หรือบางคนแต่ถ้าเป็นพวกอีกพวกคือชอบลืมกุญแจวางทิ้งไว้เพ่นพ่านลืมปากกาลืมอะไรพวกนี้แต่พวกนี้ไม่เกี่ยวกับสมองเสื่อมพวกนี้ส่วนใหญ่มันเกิดจากไม่มีสมาธิมากกว่า นะครับเพราะนั้นต้องแยกให้ดี นะครับแต่พวกสมองเสื่อมมันจะมีความคิดอ่านด้วยพฤติกรรมเปลี่ยนไปด้วยนิสัยอาจจะเปลี่ยนด้วย แล้วก็มักจะสับสนแล้วอาการคล้ายๆโรคจิตได้ในบางรายอาจจะมีสมองมีหูแว่วภาพหลอนอะไรได้ นะครับเป็นภาระ ให้ลูกหลานต่อไปเพราะฉะนั้นคนที่ป่วยเป็นความดันสูงตั้งแต่อายุน้อยๆควรจะรีบรักษาซะนะ เพราะถ้าไม่รีบรักษาพอแก่ตัวนี้เป็นโรคสมองเสื่อม ค่อนข้างแน่ นะครับจากงานวิจัยที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น ความดันสูงเป็นโรคที่มีความสำคัญอย่างมาก ต้องรีบรักษาเพราะถ้าไม่รักษามันจะเป็นก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจแล้วก็ก็โรคสมองเสื่อมนี่แหละ ที่เป็นปัญหามาก นะครับแต่ละโรคก็ทำให้พิการทั้งนั้นแหละ แล้วก็ถ้าเป็นมากก็เสียชีวิตไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบรักษาเสียคนที่ป่วยเป็นความดันโลหิตสูง นอกจากนั้นมีเบาหวานโรคไขมันโรคทั้งหลายแหล่พวกนี้ ต้องรีบรักษาซะ ตั้งแต่อายุน้อยๆถ้าป่วยตั้งแต่อายุน้อยๆอย่าทิ้งไว้เพราะถ้าทิ้งไว้หลอดเลือดมันโดนทำลาย ร่างกายก็หรือว่าทั้งสมองทั้งปอดหัวใจตับเลยก็จะเสื่อมหมด นะครับแล้วทำให้อายุสั้นลง นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ